สวัสดี เพื่อนๆสวัสดีตอนห้าโมงเย็น ห้าโมงเย็นหลังเลิก หลังเลิกงานหลังเลิกจากการ ขายของ ตอนนี้บรรยากาศทั่วไป ฝนกำลังจะตก เริ่มจะ แต่ว่าก็ตกแล้วล่ะ ตกเบาๆ ปล่อยๆลงมาครับเพื่อนๆครับ ช่วงนี้ เข้าหน้าฝน ก็ให้เพื่อนๆ ระมัดระวังในการ ท่านใดที่มี ขับรถขับรากลับ ไปทำงานหรือกลับจากการทำงาน ถ้าฝนตกก็ระวังถนนลื่นนะครับเพื่อนๆครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก กระผมเองนะครับ บรรยากาศทั่วไปวันนี้ เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ฝนก็ตกเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็แดดจ้านะครับเพื่อนๆ วันนี้หลังจากเลิกร้านเก็บร้านเรียบร้อย เก็บร้านเรียบร้อยครับเพื่อนๆ แล้วก็มารีวิว ภายนอกร้านให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกัน ว่าค่ำนี้เย็นนี้มันเป็นยังไงอากาศสภาพอากาศเป็นยังไง เดิน ชมบริเวณ บริเวณร้าน ข้างนอกร้านนะครับ ก็มีต้นไม้ร่มรื่นดี บรรยากาศดูธรรมชาตินะครับ ยิ่งฝนตกฝนปล่อยลงมายิ่ง ทำให้ต้นไม้ ได้รับน้ำจากฝนตกก็ รู้สึกว่า ใบไม้จะเขียวขจีอุดมสมบูรณ์ เหมือนชีวิตคนนะครับ ได้กินข้าวกินน้ำก็ร่างกายอุดมสมบูรณ์ ต้นไม้พืชพันธุ์ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าโดนน้ำ ได้รดต้นได้รดน้ำหรือ ได้เจอน้ำฝนก็ ประมาณนี้แหละครับอุดมสมบูรณ์ดี นะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณที่รับชมล่วงหน้านะครับ เพื่อนๆครับ ขอบคุณมากครับครับ